พ่าจะไปจะจ้จงะเจะนิสัคุสนตาตาตัง,งไม้ทำใหม่จะลุกแก้ฮัทฮัทปล่ฮัใส่ตล่อเต้ลุกเลยสามอัน ช่างล่ะเอ๊เอ๊เอ้นอีเลยจ้าีปัวล่ะคูปเจ้ากูอีปัเห็กอ่ไมอีปัเห็นก็อีปัเห็นก็ล้ะเอะก็เทากัอใช่ ตอเล่วยอเล่นัเลอเล <c oughs> ่นลอว,นว,อนนวอีก่านนงก็อนะยัฮอีกานอาเตน

Hãy mình cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Tôi มันตวดใจตัดสางตากคุ่เนี่ย แต่ป็นจยังไม่ไหลวัดเจนน่แต่พระเจ้าจมามันกูเชล่อทำแล้วไม่เก็บเนี่ยอันตราย ไม่มีอ๋อเอเราเลี้ยงคูปี้เลยคือหาหาางายเลี้ยงปีอีกาซยิิเลเปน้องัวเต้นีอ่ะตัวอะก